สวัสดีค่ะ ไส้ขนม กวนไส้ขนมเปี๊ยะนะคะ กวนไส้ขนมเปี๊ยะ อยากทำขนมเปี๊ยะกิน แต่มันไม่มีไข่เค็มนะคะ <laughs> หวานมัน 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 เมื่อยแขน ทำไส้ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะ เมื่อไหร่จะแห้งเนี่ย ไม่ควรเร็ว ควรช้าๆหน่อย เราทำยังไงดีล่ะ เดี๋ยวนะคะ น่าทานไหมคะ หอมหวาน ต้องเป็นชั่วโมงกว่าจะเสร็จอะค่ะ ต้องเป็นชั่วโมง กวนกระทะเนี่ยก็ไม่ได้ มันแบบว่ามันร้อนนิดเดียว มันไม่เหมือนเตาแก๊สบ้านเรา กระทะทองเหลืองก็มีนะคะ <laughs> แต่มันใช้ไม่ดี มันแบบว่า มันนั่นไปอ่ะ นี่ค่ะ กระทะทองเหลือง อุตส่าห์หิ้วมาจากไทยนะคะ อุตส่าห์หิ้วมาจากไทย ผลสุดท้ายก็สู้สแตนเลสไม่ได้ วันไหนก่อนจะกวนนี่นั่นนะกวนลอดช่อง กวนขนมเปียกปูน กวนลอดช่อง กวนขนมเปียกปูน วันนี้อากาศดี หิมะมันตกเมื่อวานตกทั้งวัน เมื่อวานตกทั้งวันแต่ทิ้งมือไม่ได้เดี๋ยวก่อน จะไปยืนข้างนอกให้ดูขาวโพลนไปหมด อืม เมื่อวานนะทั้งวันหิมะตก ไม่ได้ลงไปไหนเลย วันนี้คิดว่าจะลงก็เลยไม่ได้ลง วันอาทิตย์ ก็กวนไส้ขนม ดูก่อนว่า จะลงไหม ที่จริงไม่ลงก็ดีเหมือนกันทำขนม เสาร์อาทิตย์ไฟไม่ค่อยแพงเท่าไหร่วันธรรมดาไฟจะแพงไม่รู้อะไรนักหนา โอ้ย ไม่ดีเลย ว่าจะกลับไปอยู่ไทย จะกลับไปอยู่ไทยแล้วก็ หาทำนู่นทำนี่ขาย อยู่ไหนก็อยู่ไม่สุขค่ะเดี๋ยวทำนู่นทำนี่ คนอยู่เฉยไม่เป็น เป็นแม่ค้าเก่า นะ ส่งลูกเรียนจบแล้วก็ นั่นก็หยุดขายของหยุดขายขาหมู